สวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้มาแปลก <laughs> พอดีพอดีติดงานนะคะเราก็เลยเพิ่งมาถึง ก็ยังต้องทำงานด้านอื่นด้วยนะคะ งานวิชาการแล้วก็งานเรื่องบ้านเมืองเหมือนกันทางด้านอื่น วันนี้เนี่ยอยากชี้แจงนิดนึง หลายคนก็ถามว่าพวกเราเนี่ยมาขึ้นเวทีเพื่ออะไรนะคะ โดยโดยวัยวุฒิคุณวุฒิทั้งหลายแหล่เนี่ย เราก็มีภาระงานหลายเรื่องไม่ได้มาเพราะหิวแสง ไม่ได้มาเพราะอยากดังหรือไม่ได้มาเพราะอยากจะอะไรทั้งนั้น แต่เป็นหน้าที่ของคนไทยธรรมดาแบบเราที่ต้องมาหน้าที่ให้ความจริงกับสังคม เนื่องจากเราพึ่งพารัฐบาลไม่ได้ มีประเด็นหลายอย่าง เมื่อสักครู่นี้ดิฉันแวะบ้านท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประโมทนาควันทัพแป๊บหนึ่ง ท่านก็ฝากมาถึงเวทีแห่งนี้ ฝากมาถึงพวกเราทุกคนว่าแม้ท่านจะเก้าสิบแล้วนะ อย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาขึ้นยืนอย่างเงี้ยท่านยืนไม่ไหวแล้ว เนื่องจากว่าเป็นผู้อาวุโส ก็ฝากกำลังใจมาถึงพวกเราทุกคน แล้วก็ให้กำลังใจว่าถึงแม้ว่าท่านเอ่อจะมายืนตรงนี้ไม่ได้แต่หัวใจนะแล้วจิตวิญญาณเนี่ยยังคำนึงถึงบ้านเมือง แล้วเนื่องจากว่าเราพึ่งพารัฐบาลไม่ได้ ประเทศไทยวันนี้ไม่มีผู้นำที่จะนำประเทศไปในทิศทางที่มันควรจะเป็น เราเสียโอกาสเยอะมาก แล้วเรามาอยู่ตรงจุดนี้ได้ยังไง ประเทศไทยไม่ใช่ไม่มีอะไรนะคะ เราเนี่ยน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนะคะ เราผลิตอาหารเลี้ยงโลก สิบ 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 โปรดักต์ของของสินค้าอาหารไปจากประเทศไทยทั้งสิ้น ที่ส่งออกไปเลี้ยงพลโลก วันนี้ตอนบ่ายก็มีการคุยกันเนี่ย แล้วก็หลายคนนะคะ หลายประเทศเขาก็ไม่มีมากอย่างที่เรามีนะคะ เขาก็ถามในหลายเรื่อง เช่น เอ่อ เรื่องข้าว เรื่องน้ำตาล เรื่องมันสำปะหลัง หลายเรื่อง เหล่านี้เนี่ยประเทศไทยผิดอันดับต้นๆ เป็นผู้ผลิตอันดับต้นๆของโลกเลย แม้กระทั่งเครื่องบิน เชื่อไหมคะว่าเครื่องบินญี่ปุ่นเนี่ย น้ำมันที่ที่ใช้น้ำมันเจ็ตเนี่ยนะคะ ก็ผลิตจากจาก มันสำปะหลังกลั่นนี่เอง ประเทศไทยผลิตนะคะ มันมีอีกเยอะมากที่พวกเราเองบางคนอาจจะไม่รู้ เพราะว่ามันอยู่ในแต่ละสาขา ตรงนี้อยากจะบอกว่า หน้าที่ดิฉันในส่วนหนึ่งก็คือมีหน้าที่ให้ความรู้กับสาธารณะ แล้วอย่างเรื่องของบ่อนไม่บ่อนเมื่อสักครู่เนี่ยคุณหมอเขียวมาพูดถึงเรื่องของความถูกต้องของบ่อนเถื่อนกับบ่อนไม่เถื่อน ก็หมายถึงบ่อนที่ผิดกฎหมายกับบ่อนที่ เอ่อไม่ถูกกฎหมาย เหตุผลหนึ่งที่รัฐบาลพยายามพูดก็คือ เขาจะทำให้บ่อนเถื่อนเป็นบ่อน ถูกกฎหมาย เราถามว่าบ่อนเนี่ยมันดีไหม ในฐานะที่เราเนี่ยสอนเรื่องนโยบายแล้วทำนโยบายมาตลอดดิฉันไม่ใช่เด็กๆ เรารู้ว่านโยบายอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมือง ไม่ได้เป็นนโยบายที่จะสร้างเศรษฐกิจที่เข้มแข็งให้กับประเทศ แล้วถ้า บ่อนดีจริงอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบ่อนในกัมพูชา ทำไมพี่น้องกัมพูชาต้องมาขายแรงงานในประเทศไทย คำถามง่ายๆเลย นะคะ แล้วการที่นายกรัฐมนตรีไปเซ็นข้อตกลงกับ กัมพูชาถึงเจ็ดฉบับ ว่าด้วยเรื่องการเรื่องแรงงาน เรื่องธุรกิจระหว่าง ไทยกับกัมพูชา ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นตัวยืนยัน แล้วมันย้อนแย้งกับสิ่งที่รัฐบาลพยายามจะชี้แจงว่าเหตุที่ต้องมี Entertainment Complex เนี่ย เพราะว่าจะเอาบ่อนทำบ่อนให้มันถูกกฎหมาย แล้วถ้ามันถูกกฎหมายถามว่าทำไมกัมพูชา พี่น้องกัมพูชาต้องมาค้าค้าแรงงานในประเทศไทย ถามง่ายๆเลย ไม่ต้องไอ้นี่เลย มันย้อนแย้งกันนะคะ ทีนี้พอเรื่องของบ่อนเนี่ยก็ขอเติมจากที่คุณหมอเขียวพูดไปก็คือว่ามีคำถามจากคนในรัฐบาล ถามว่าพวกเราเนี่ยทำไมถึงไม่ค้าน ตอนนี้มีบ่อนเถื่อนเต็มไปหมดในประเทศไทย แล้วทำไมไม่ค้าน ก็ถามว่ากฎหมายของประเทศไทยคือการทำบ่อนเนี่ยเป็นเรื่องของเถื่อนเป็นบ่อนไม่ถูกกฎหมาย หน้าที่ใครในการรักษากฎหมาย ตำรวจใช่ไหม แล้วถามว่าตำรวจทำไมไม่จับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ประเด็นที่อยู่ว่าบ่อนเถื่อนหรือไม่เถื่อน เรามีกฎหมายควบคุมกำกับ ว่าการเล่นการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย และผิดทั้งศีลธรรม ผิดทั้งต่อสังคม และผิดทั้งในเรื่องของงานกฎหมาย แต่เมื่อตำรวจไม่ทำหน้าที่ ตรงนี้ต่างหากทำไมรัฐบาลซึ่งเป็นผู้ควบคุมกำกับและตำรวจ ทำไมไม่จับล่ะ เออเพราะอะไรอ่ะเพราะคุณสมยอมกัน ตรงนี้ต่างหากไม่ใช่ว่าประชาชนลุกขึ้นมาคัดค้านไม่เห็นด้วยกับนโยบายของการตั้งบ่อนเนี่ยแล้วบอกว่าทำไมเราไม่ไปค้านบ่อนเถื่อนไม่รู้เป็นตรรกะอะไรอดีตรัฐมนตรีคลังนะ มาพูดเรื่องนี้ ตรงนี้แหละประเทศไทยเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของสิ่งดีงามเรามีกฎหมายควบคุมเรื่องการตั้งบ่อนที่ตั้งบ่อนเถื่อนถูกไหมฮะบ่อนที่เห็นเนี่ยเป็นบ่อนเถื่อน แล้วตำรวจไม่ทำหน้าที่ตรงนี้ต่างหากนะคะพูดดังๆให้ถึงรัฐบาลว่ารัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีคลังคุณมีตรรกะวิบัติอะแบบนี้ หน้าที่รัฐบาลคุณก็ต้อง กดดันให้ตำรวจทำหน้าที่ไม่ใช่ตำรวจไปสมยอม กับ เจ้าของบ่อนคนที่ตั้งบ่อนเถื่อนตรงนั้นมันประเด็นต่างหากนะคะทีนี้เรารู้อยู่แล้วว่าคนเล่นการพนันเป็นสิ่งไม่ดีถามว่าคนในรัฐบาลมีใครบ้างที่เล่นการพนันเขาก็รู้กันนะไม่ใช่ไม่รู้แล้ว ในตะเข็บทั้งสองฟากฝั่งเนี่ยคนที่ไปเล่นเนี่ยก็มักจะเป็นนักการเมืองเพราะอะไร เพราะว่าที่เราค้านเนี่ยเนื่องจากมันไม่ใช่เรื่องดีแล้วคนดีเนี่ยเขาไม่เล่นการพนัน มีแต่คนที่ไม่ดีเท่านั้นที่ไปเล่นการพนันแล้วเราก็ไม่เคยเห็นประเทศไหนทั่วโลกนะคะดิฉันเดินทางทั่วโลกเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะเดินทางอีกแล้ว เนี่ยนะคะ ไม่มีประเทศไหน ที่มีบ่อนคาสิโนแล้วร่ำรวยจากบ่อน ไม่มียืนยัน เห็นเป็นรูปธรรมก็คือซ้ายขวาของประเทศไทยนี่แหละ นะคะพี่น้องกัมพูชามีหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบ่อนก็มาค้าแรงงานในประเทศไทยมีอยู่มีกิน เพราะมารับจ้างเก็บมะม่วง มารับจ้างขุดมันมารับจ้างซึ่งเป็นงานสุจริตของคนไทยนี่แหละ เพราะฉะนั้นมันแสดงให้เห็นชัดหรือแม้กระทั่งแรงงานจากพม่าข้ามมาบ่อนในพม่าบ่อนที่จะเก็บ ทำไมไม่ทำให้คนพม่ามีงานทำล่ะ มันเห็นชัดมากเลยรัฐบาลไม่ต้องเถียงแบบตะแบงหรอก ถ้ามันดีจริงเนี่ยนะคะ เขาจะต้องมาค้าขายแรงงาน กับประเทศไทยทำไมประเด็นสำคัญมันคือ การมีบ่อนหรือ entertainment เนี่ยอย่างที่เราบอกว่ามันเก้าสิบกับ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็เอา สิบเปอร์เซ็นต์ ออกไปสินะคุณจะสร้างสระว่ายน้ำมันไม่มีใครค้าน คุณจะสร้างไอ้สวนสวนสนุกให้เด็กๆไม่มีใครค้านคุณทำโรงแรมโรงแรมเรามีเป็นแสนแห่งปิดไปไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่าเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยคนเขา เลิกเรื่องอบายมุขกันแล้วหรือเขาลงมาปรับวิธีการในการดำเนินชีวิตอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการมีบ่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนเลวคนขี้โกงที่ฟอกฟอกเงิน บอกได้เลยดิฉันเนี่ยเข้าไปดูในฟิลิปปินส์ เจ้าของบ่อนในฟิลิปปินส์ที่เกซอนซิตี้ไม่ใช่คนฟิลิปปินส์เลย คนฟิลิปปินส์ก็ได้แค่เป็นลูกจ้างแล้วก็ต้องไปทำมาหากินเพิ่มเติมแต่กลายเป็นเจ้าของก็คือสิงคโปร์ก็คือพวกที่จะเข้ามาลงทุนบ่อนในประเทศไทยนี่แหละ ตรงนี้สำคัญนะคะ มันเป็นเรื่องสำคัญล่าสุดพวกเราก็อิ่มเอมกับการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเป็นพระราชอาคันตุกะของราชอาณาจักรภูฏานในภูฏาน ไม่มีบ่อนไม่มีการเล่นการพนันไม่มีการสูบบุหรี่ผิดกฎหมายทั้งสิ้น พี่น้องกัลยาณมิตรของเราจาก พี่น้องชาวอโศกไปกับดิฉันเมื่อไม่กี่เดือนเมื่อสองสามเดือนก่อนก็จะเห็น ไม่มีสารเคมี ไม่มีสารเสพติดและเขาไม่เบียดเบียนกินเนื้อสัตว์ สี่วันที่เราเห็นเขาปิดประเทศรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระราชินีของเราประเทศที่มีพื้นฐานบนคุณงามความดี เห็นไหมคะ ทำไมภูฏานกับเราถึงใกล้ชิดเพราะเราเป็นเมืองพุทธทั้งคู่เรามีพระมหากษัตริย์ปกครองแผ่นดินโดยธรรม เราไม่มีสิ่งชั่วร้าย เราไม่สนับสนุนให้ผู้คนเล่นการพนันหรือใช้สารเสพติดเช่นเดียวกันทั้งสองประเทศจะเห็นว่าคนภูฏานปิดประเทศรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะว่าเรามีอะไรที่เป็นคุณธรรมเหมือนกัน เป็นสังคมของ ประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและปกครองแผ่นดินโดยธรรม นะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยประเทศภูฏานไม่ปิดประเทศรับพระประมุขของประเทศไทยหรอกค่ะ รัฐบาลควรจะต้องดูเป็นแบบอย่างว่าสิ่งดีงามนั้นความดีคือความดีไม่ต้องอธิบาย ความชั่วคือเรื่องของการพนันเรื่องของคนฟอกเงินเรื่องของคน ติดเสพติดถึงไปทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเราค้านพรบนี้แน่นอน นะคะ เรื่องที่สอง ที่จะพูดกันเนี่ยท่านอาจารย์ประโมทบอกว่าต้องพูดให้ได้นะ คือเราเนี่ย วันนี้เราไม่มีผู้นำนะ นายกรัฐมนตรีก็ไม่ใช่ผู้นำประเทศ เธอไม่เคยนำอะไรเลย นะคะแต่งตัวไปวันๆหนึ่งแล้วแต่งตัวก็ยังไม่เข้าตากรรมการเลย นะคะ แล้วล่าสุดเนี่ยนายกไปฉลองเจ็ดสิบห้าปีที่ เรามีสายสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชาไปลงนามอะไรเจ็ดฉบับทำไมไม่แถลง กลับมาเพื่อหลีกเลี่ยงการ สัมภาษณ์ของนักข่าวคุณต้องตอบคำถามของนักข่าว ป่วยเลยแต่ป่วยไม่เนียนไง ใช่ไหมใส่แว่นแล้วแต่งหน้า ใช่ไหมนอนอยู่โรงพยาบาลถ้าป่วยขนาดนั้นลุกขึ้นอีกวันเนี่ยฟื้นได้ไง ใช่ไหมแต่พ่อไม่มีภาพปรากฏนะแต่แต่คุณลูกเนี่ยมีภาพปรากฏ ตรงเนี้ยเราถามคำถามดังๆว่ารัฐบาลไทยไปเซ็นสัญญาไปเซ็นข้อตกลง เอ็ม โอ ยู อ่ะ เอ็ม โอ ยู ไม่ใช่สัญญาแต่เป็นข้อตกลงบันทึกช่วยจำระหว่างสองประเทศโดยมีนายกทั้งสองฝั่งนั่งเป็นพยาน เจ็ดฉบับนั้นคุณเซ็นอะไรทำไมไม่แถลงต่อสาธารณะ ถามดังๆ นี่ เราไม่ได้ยกแผ่นดินให้คุณ ประเทศนี้ไม่ใช่เป็นของตระกูลชินวัตร คุณจะมีนายกเป็นอดีตนายกจากตระกูลนี้ห้าคน แล้วก็บอกว่าหมอดูในวงเล็บนะหมอดูบอกว่าเดี๋ยวจะร่วมเฟรมกันทั้งห้าคนแต่น่าจะอยู่นอกประเทศ สาธุนะช่วยกันสาธุสาธุ <laughs> ค่ะทีนี้กัมพูชา มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้แถลงต่อสาธารณะคือการที่นายกหอบเอาวัตถุโบราณเอาไปให้กัมพูชา มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์อะไร สินทรัพย์เหล่านี้เนี่ย ประเทศไทยโดยตำรวจเนี่ยจับ หรือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจับจากทางทางกลุ่ม ฝั่งโลกตะวันตกที่ขโมยเอาไป นะคะ มันต้องพิสูจน์ทราบกันก่อนว่าวัตถุโบราณเหล่านี้เป็นของใครซึ่งก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั่วโลกถูกไหมคะเป็นของใครก็ได้แล้วคุณอ้างตรงไหนว่าเป็นของกัมพูชาเอาไปประเคนให้เขาเนี่ยตอบได้ไหม อันเนี้ยนักข่าวต้องถามแน่เราก็ถาม ว่าคุณใช้สิทธิ์อะไรในการตัดสินใจซึ่งเป็นทรัพย์สินแผ่นดิน มันยิ่งกว่าขายขายแผ่นดินอีก ถามคำถามอย่างนี้แหละนายกป่วยเลยเพราะตอบไม่ได้ เห็นไหมคะ อันนี้แหละ ทีนี้ป่วยก็เพื่อหลีกเลี่ยงการตอบคำถาม เพราะตอบไม่ได้ใช้สิทธิ์อะไรคุณเอาเข้าครม.ไหมคุณเอาเข้ารัฐสภาไหมเรามีกฎหมายควบคุมอยู่เรามีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเรามีทุกอย่างแต่คุณไม่ปฏิบัติตามถามดังๆแรงๆว่าฉันยกประเทศนี้ให้คุณตั้งแต่เมื่อไหร่ อันนี้แหละนายกรัฐมนตรีต้องตอบ อย่าบอกว่าเรื่องแค่นี้ไม่กี่ชิ้นไม่ใช่มันคือสิทธิศักดิ์สิทธิ์ เป็นกฎหมายของแผ่นดิน คุณเอาสิทธิ์อะไร นายกต่อให้เป็นยิ่งกว่านายกเหอะคุณเอาสิทธิ์อะไร ไปยกคืนให้เขาโดยที่ไม่มีการตรวจสอบ โดยที่ไม่ได้มีคำถามต่อสาธารณะเลยว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นของใครคุณพิสูจน์ทราบได้ไหมว่าเป็นของกัมพูชาจริงแล้วทำไมต้องไปซูฮกเขาขนาดนั้นถามดังๆ แล้วที่สำคัญก็คือเรื่องของเกาะกูด ตรงนี้เนี่ยประเทศนี้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถามว่า มันเกาะกูดเป็นของไทย ทั้งในกฎหมายทั้งในแผนที่ทุกอย่างมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีหลักฐานที่เป็นปัจจุบันเป็นอยู่บรรจุไว้ในกฎหมาย แล้ว อยู่ดีๆคุณไปต่อรองอะไรไม่มีต้องไม่มีความจำเป็นต้องต่อรองไม่มีความจำเป็นต้องแบ่งครึ่งผลประโยชน์ไม่มีความจำเป็น ยืนยันนะคะไม่มีความจำเป็นแต่ถ้าคุณไปแอบทำคุณผิดรับรองคุณไม่มีแผ่นดินอยู่ไม่มีแม้แต่ชั้นสิบสี่ ตรงนี้แหละค่ะนายกต้องชี้แจงประชาชนเธอป่วยเพราะเหตุนี้ ชี้แจงไม่ได้ นะคะทีนี้พรุ่งนี้วันนี้ยี่สิบเก้าเมษายนเป็นวันพระราชสมภพนะคะก็อวยพรท่านแล้ว พรุ่งนี้วันที่สามสิบเมษายน นะคะเราครบสองร้อยสี่สิบสามปีของ รัตนโกสินทร์นะคะดิฉันรออย่างใจจดจ่อวันนี้น้องก็โทรกันพึบพับเลยว่า พี่ครับพรุ่งนี้วันที่สามสิบ คณะนักกฎหมายของเราได้ยื่นเรื่อง ถูกไหมคะ เราต้องการรักษากติกาเรามายากลำบากตากฝนตากแดดกันที่นี่เราต้องการรักษากฎกติกากฎหมายความศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินนี้ ไม่ได้มาเพื่อที่อยากจะได้อะไรทั้งสิ้นแต่อันนี้แผ่นดินนี้ของเราค่ะ เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้เนี่ยจะเห็นบทพิสูจน์ของเรื่องกติกาแผ่นดินนั่นคือกฎหมายว่า เราต้องการทำกฎหมายให้มันเป็นกฎหมายและกฎหมายต้องคุ้มครองพวกเราทุกคน ไม่ใช่ คุณถือว่าคุณร่ำรวยคุณถือว่าคุณเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี หรือรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลคุณลูกคุณจะปกปักรักษาพ่อคุณโดยฝ่าฝืนกติกาของประเทศไทยไม่ได้แน่นอนไม่ยอม นะคะเพราะฉะนั้น กรณีนี้พรุ่งนี้รู้กันเนี่ยนะคะวันนี้ก็เตรียมข้อมูลกันแล้วคืนนี้ก็คงไม่ได้นอนเดี๋ยวต้องกลับไปนั่งไล่เลียงว่าประเด็นนี้เมื่อคดีออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบ ในฐานะที่พวกเราเนี่ย เป็นเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่อุตส่าห์เรียนมาแล้วได้ต่อสู้เพื่อความถูกต้องมาตลอดนะคะดิฉันเจ็ดขวบเนี่ยเกาะหน้าจอแล้วเรื่องเขาพระวิหาร นะคะสิบแปดติดคุกแล้วในฐานะที่ต้องต่อสู้เรื่องของสิบสี่ตุลาหกตุลานะคะ พฤษภาธมิฬไม่เคยนี่เลยนะต้องละเหตุละหนแต่ว่าวันนี้ต่อให้แก่ตายจะคลานขึ้นมาบนนี้ก็สู้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นยังมีอีกพรุ่งนี้ขอให้พวกเราช่วยกัน จับตาดูให้ดีว่ากรณีของพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันครบรอบสองร้อยสี่สิบสามปีของแผ่นดินนี้ดิฉันเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนทำชั่วไม่เคยได้ดีนะคะ และยังมีอีก นะยังมีอีกหลายกรณีที่คนชั่วพวกนี้ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้วพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ รัฐบาลของลูกสาวแน่จริงปกปักรักษาพ่อตัวเอง แน่จริงเนี่ยคุณกล้าฝ่าฝืนกฎหมายไหมคุณต้องผิดด้วยเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะได้อดีตนายกห้าคนนะถ่ายในเฟรมเดียวกันแต่อยู่นอกประเทศค่ะ นะคะอันสุดท้าย วันนี้เนี่ยค่ะถึงที่บอกว่าท่านอาจารย์ประโมทฝากมาว่าวันนี้เราไม่มีรัฐบาล เราไม่มีผู้นำ เพราะไม่มีรัฐบาลประเทศไทยไม่ได้ต่อสู้ให้ประชาชนเลยนะคะดิฉันไปออกทีวีมาอีกสถานีเรื่องของวันนี้ทุกประเทศเขาลุกขึ้นมาปกปักคนของเขาในกรณีของทรัมป์ สองจุดศูนย์ ก็คือการขึ้นภาษีในแต่ละประเทศหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศทุกประเทศเนี่ยเขาลุกขึ้นมาเขายื่นเรื่องถึงถึง ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเจ็ดสิบประเทศแต่ไม่มีประเทศไทยนะคะ เอาใกล้ๆเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเอ่อ กัมพูชากัมพูชาเจอไปสี่สิบ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เวียดนามสี่สิบสี่พม่าสี่สิบหก เราเนี่ยสามสิบเจ็ด แล้วก็สิงคโปร์เนี่ยณทันทีภายในห้านาที เอ่อนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์คือลอเรนซ์วองชี้แจงเข้ามือถือประชาชนของเขาทุกคนว่า รัฐบาลสิงคโปร์จะปกป้องคนของเขาอย่างไรและจะแก้ปัญหานี้อย่างไรในขณะที่นายกรัฐมนตรีเราทำอะไรไหมไม่มี ตรงนี้แหละนะคะคุณทักษิณมาให้สัมภาษณ์บอกว่าตัวเองจะไปเองจะไปเจรจากับทรัมป์เองถามว่าเจรจาในฐานะอะไร คุณเป็นอดีตนักโทษ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยคุณจะไปเจรจาได้ยังไง คุณต้องขออนุญาตอนุญาตศาล ออกจากประเทศไทย แล้วคุณก็ขออนุญาตมาหลายหนแล้วศาลเขาก็ไม่อนุญาต เออ ตรงนี้แหละถามว่าไปในฐานะอะไรนะคะศาลประเทศไทยเนี่ยไม่อนุญาตคุณขอมาหลายรอบแล้วนะคะเขาก็จะโชว์ power นั่นเอง ทีนี้นายกบอกว่าดิฉันจะไปเองขอร้องล่ะค่ะ คุณพูดภาษาไทยยังไม่รู้เรื่องเลย แล้วคุณจะเอาอะไรไปเจรจากับเขา เขาเนี่ยระดับมหาพระการทั้งนั้นเลย เอาอะไรไปต่อรอง ตั้งสองพิชัย เอ่ออาจารย์รัชดาพรตั้งชื่อไม่กล้าอ่านนะคะ ว่าคือสารภาพมาแล้ว คุณพิชัยหัวหน้าทีมคือรัฐมนตรีคลังอยู่แถวคลองประปา บอกว่ายังไม่มีประเด็นอะไรไปเจรจาเลย ยังไม่มั่นใจ นี่หัวหน้าทีมประเทศไทยนะคะ มาดูหัวหน้าทีมแต่ละประเทศดิฉันร้อยเรียงให้เลย สิงคโปร์เนี่ยเขาโดนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ลอเรนซ์วองกับรัฐสภาออกมาทั้งแถบ แล้วชี้แจงประชาชนทุกคน ท่านมีมือถือเนี่ยเขาเข้ามือถือของท่านทุกคน เห็นไหมคะ มาดูว่าญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นไปทันที แล้วเจรจาต่อรองกับทรัมป์แล้วเขาก็ให้ให้คิวก่อน เพราะอะไรอ่ะ เพราะความอาวุโสความน่าเชื่อถือ ในขณะที่ประเทศไทยไม่รู้อยู่ตรงไหน เขายังไม่รับนัดเลย มันน่าเสียใจไหมล่ะ เรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไง ในขณะที่ประเทศไทยได้เปรียบดุลการค้ากับอเมริกา เราเป็นหนึ่งในสิบห้านะ ที่เป็นผู้ส่งออกสินค้าอาหาร แล้วก็เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ เกาหลีเนี่ย แม้เป็นประธานารักษาการ ประธานาธิบดีรักษาการ วันนี้เขาไม่มีประธานาธิบดี เพราะปัญหาเรื่องการเมือง เขาส่งรักษาการเจรจา และเจรจาเรียบร้อยนะคะ คนที่ใกล้สุดในกลุ่มแรกแคนาดา ทรูโดแม้จะลงจากตำแหน่งเดือนนี้แล้วเนี่ย ทันทีเหมือนกัน เขาขึ้นมาสู้ทันทีเพื่อคนของเขา คลอเดียจากจาก เอ่อเม็กซิโกด้านล่างของอเมริกา ทันทีเหมือนกัน เธอเป็นผู้หญิงนะคะ แต่เธอก็ทันทีเหมือนกันเจรจาจนกระทั่งประสบผล ถามว่าเราทำอะไรนะคะ ในกลุ่มแรกเนี่ย กลุ่มจีนไม่ต้องพูดถึงสีจิ้นผิงสั่งสอนแล้ว เห็นไหมคะ บินข้ามประเทศไทยไปมาเล บินเฉียวมากัมพูชา บินพาดไปเวียดนาม ไม่แวะประเทศไทย เพราะเสียเวลาไร้ประโยชน์ที่จะมาคุยกับไอ้เด็กอ่าน iPad เห็นไหมคะ <laughs> อินเดียอินเดียท่านนายกรัฐมนตรีโมดีเขาก็เจรจาแล้วและเป็นประเทศแรกที่ทรัมป์ให้ เวลาคุยในขณะที่ไทยเรายังเฉย นะคะเราเจอ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรายังเฉยเพราะอะไรอ่ะเพราะว่า นายกรัฐมนตรีไม่มีศักยภาพพอที่จะไปคุยกับใครเนื่องจากว่าถ้าเธอไปนั่งอ่าน iPad เนี่ยนะคะแล้วทรัมป์จะเสียเวลาคุยด้วยไหม เธอก็คงจะ ให้พ่อมาให้สัมภาษณ์นั่นแหละว่าเดี๋ยวพ่อจะไปคุยเองคุณจะคุยในฐานะอะไร คุณจะออกจากประเทศยังไม่ได้เลยคุณต้องขออนุญาตศาลเพราะคุณเป็นอดีตนักโทษ คุณยังมีคดีต้องดู พรุ่งนี้รู้กัน นะคะว่าแผ่นดินนี้เนี่ยแผ่นดินนี้เราจองค่ะ บอกพี่น้องเลยว่าแผ่นดินนี้เราจอง และเราไม่ยอมให้คนชั่วมาปกครองแผ่นดินแบบนี้ นะคะและในท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อทำเมื่อบริหารประเทศไม่ได้ก็ออกไป ใช่ไหมคะ ค่ะต้องขอบพระคุณนะคะพรุ่งนี้เนี่ยเรามามาร่วมกันดูว่าทีมกฎหมายของประเทศไทยซึ่งแต่ละคนก็เก่งในแต่ละสาขานะคะทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กฎหมายระหว่างประเทศตรงนี้แหละค่ะนักกฎหมายพวกเราแม้จะเป็นคนตัวเล็กๆแต่เราไม่ยอมยังไงก็ตามเราทวงแผ่นดินไทยของเรากลับมาให้ได้ จากคนพวกคนพวกนี้นะคะขอบคุณค่ะ